เกษตรกรวันหยุดสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งมาสำรวจราคางัวอยู่อำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ ราคาสิเป็นจังไดไปติดตามกันในคลิปนี้กันเลยครับ เริ่มต้นที่ตัวแรกตัวนี้ครับ คุณพ่อสวัสดีครับ งัวตัวนี้ตั้งราคาไว้เท่าใดพ่อ
70,000แม่ลูก
70,000แม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แม่ลูกลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วพ่อ
ลูกมันเพราะว่ามันงอปีละลูก
อ๋อ
บ่ว่าตัวนี้ของไผมัน
แม่ลูกคู่นี้ครับ
แม่น
ราคา70,000เนาะพ่อเนาะ70,000เต็มเลยครับ ท้องยังว่างอยู่แม่นบ่พ่อ
อ๋อท้องอีก
อ๋อสมไปเรียบร้อยแล้ว
ปีละลูก เอาเลยครับว่าผิดหวังหรอกว่านะ ปีละลูกนะ
70,000ครับแม่ลูก
โอ้ยก็จะอยู่เรื่องนั้นมันเดือดมากมันหัวมองมันอยู่ จักเอจังไดเอาไปไว้ก็เอาแมวนั่น
เบิ่งรอบๆข้างจักหน่อยหนึงครับพี่น้อง
วันที่ให้ยังไงให้ว่า หันไป45 บาท เอ๊ะจังไหนสันเอามึง
นี่ลูกเพิ่นครับ
ขายไปสองรถเกี่ยวอยู่เลยอยู่ ไล่เบิ่งเขามาตกมาต่อยเอามาขึ้น
กับราคา70,000เต็มครับ
นะบ่มีหรอกไปเปลี่ยนตีนรถไปอะไรเจ้ารถตัวนึงมาขึ้น โอ้ย เขามาทั้งทีมันก็เบิดปีนี่ไปเกี่ยวมาก แม่ลูก ขาย ยักษ์หลบบันเอามาขายพอได้ไปสอบรถเกี่ยวสุดเลยกัน
งัวจากทางอำเภอใดพ่อ
รถโคตร
อยู่โนนคูนศรีสะเกษนี่เองครับ
แม่น ว่างามปานพระเอกเลย
อยู่บ้านหยังพ่อ
อยู่เราเสือก
บ้านเล่าเสือก
ขายอยู่นี่เราจะได้พดคนอยู่นี่ เอาเลยแม่กับ
อยู่โนนคูนครับศรีสะเกษบ้านเล่าเสือกครับพี่น้อง
ปีละลูก
ครับราคา70,000เต็มครับ
รถเกี่ยวปีมันดี
เดี๋ยวเบิ่งรอบๆตัวครับ อันนี้ลูกเพิ่นนะครับ นี่แม่เพิ่นสมไปเรียบร้อยครับ แม่นี่สูงอยู่ประมาณ160บวกได้ครับ
รถแล้วรถไหวแล้ว เยี่ยมมาก
พ่อสะดวกฝากเบอร์ไว้บ่ครับ สะดวกฝากเบอร์ไว้บ่พ่อ
โอ้ยมันคิดว่ามันสิได้ขายไว้อยู่เลยมันสิบ่ได้ฮอดดอก
อ๋อครับ
เพราะว่าเขาก็คุยไว้แล้วครับเพราะนั้นตรงนี้เขาสิมากลับมาเอาเพราะว่ามัน อันนั้นก็สิขายไปก่อนน่ะนะ
ครับครับ
มันสิบ่ได้เถิกบอกว่าเถิกนำหรอกเพราะจังได๋มันก็ขายในมือนี้อยู่แล้วเพราะว่าเขามาให้ราคาไว้แล้วล่ะ
<laughs> ครับแต่ราคาตั้งไว้อยู่70,000เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตอนนี้รอราคาปิดอีกทีหนึง
มันสวยๆแล้ว เขาก็สิมาเอา
ครับ
แต่ว่า
ขอบคุณหลายๆครับพ่อเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับ
ว่ามันเรียบเลยคนเรียบหัว
มาเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง คุณพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ ตั้งไว้เท่าไหร่พ่อ
68
68,000เลย 68,000แม่ลูก แม่เพิ่นสมไว้แล้วบ่พ่อ สมไว้แล้ว สมโตหรือสมหลอดเนาะ
ตัวครับ
อ๋อ สมโตมากครับแม่เพิ่น ราคาตั้งไว้68,000ครับ คู่นี้ แม่ลูกครับ แม่สมติดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสมโตมาเนาะพ่อเนาะ ลูกตัวที่เท่าใดของเพิ่นแล้วพ่อเนี่ย
ตัวที่เดียวครับ
ตัวที่แรกเลย ในท้องตัวที่สองเนาะพ่อเนาะ ราคา68,000ครับพี่น้อง ตัวลูกครับ รอบๆข้างพี่น้อง 68,000ครับ ลูกนี่สูงประมาณ130ได้ครับ ส่วนแม่สูงประมาณ155บวกได้ครับ สมไปเรียบร้อยแล้ว ลูกของเพิ่นเป็นลูกตัวแรกครับ กับราคาคู่นี้ครับ 68,000 บาท งัวจากทางอำเภอใดพ่อ
ซีนทอนครับ
งัว อยู่อำเภอสิรินธรเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ได้มาจากครูพ่อ
หลายคู่อยู่ครับแม่โค้งเดียว ว่ามันเป็นตัว
ปล่อยไปหลายตัวแล้วมันเถอะ สะดวกฝากเบอร์ไว้บ่พ่อ
นะ
สะดวกฝากเบอร์โทรไว้บ่
บ่
บ่มีเนาะพ่อเนาะบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง แต่ว่าราคาตั้งไว้ตัวนี้68,000เนาะพ่อเนาะ งัวจากทางอำเภอสิรินธรครับ อุบลราชธานีครับ ในท้องสมไว้เรียบร้อยแล้ว ในท้องเป็นลูกตัวที่สอง ส่วนตัวนี้เป็นลูกตัวที่หนึ่งของเพิ่น เบิ่งมุมกว้างๆครับพี่น้อง คือคักแข้งครับพี่น้องเลย บรรยากาศการซื้อขาย
ใส่ถึงวันนู้น
เดี๋ยวพาพี่น้องไปบนโตถัดไปครับขอบคุณหลายๆพ่อ อันนี้ของพ่ออยู่ป่ะเนี่ย
บ่ครับ
ของเจ้าอื่นไปเนาะ
ขอยังตัวเดียว
เอาเบิ่งตัวถัดไปครับ คุณแม่ครับ ตัวนี้ตั้งไว้ราคาเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
ตัวนี้ครับ
20,000
เท่าไหร่ก็แม่
20,000
20,000กับอีก 1,000เนาะครับ ได้จักปีแล้วแม่ตัวนี้
หลายปี2-3 ปีแล้วล่ะ
วัน2 ปีกว่าเนาะครับ สี่ 21,000
1,000
20,000กับอีก 1,000เนาะครับ ตัวนั้นก็ของแม่บ่ครับ ราคาตั้งไว้เท่าไหร่แม่
275
275 27,500ครับ
รับรองจะว่าผิดหวังนะได้
ยังเป็นแม่สาวอยู่เนาะแม่
แม่สาว
27,500ครับตัวนี้
ลูกแน่นอน
แม่สาวอยู่ เป็นงัวไทยบ้านเนาะแม่เนาะ
กลางว่าล่ะ
งัวกลางไทยบ้านครับ งัวจากทางอำเภอใดแม่
ศรีเมืองใหม่
อำเภอศรีเมืองใหม่ อุบลครับ อุบลราชธานีครับพี่น้อง
ผมผิดหวังบอกเลยหรอก
ได้มาสองตัวเลยบ่แม่
บ่ได้ยังออกไป
พาพี่น้องเบิ่งรอบๆตัวครับ อันนี้เป็นงัวไทยกลางไทยบ้านเริ่มต้นครับใส่เริ่มต้น
ก็เมื่อจะเมียแน่ ต้องว่าบ่อยากเอา
ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งตัวถัดไปครับ ของพ่อบ่ครับ ของพ่อบ่ เจ้าของไปแล้วครับ
นั่นนี่น่ะเราเว้าขายอยู่นั่น เออ
ขายแล้วบ่ครับ
เขาเว้าขายอยู่นั่น
เออไอ้เที่ยงขายงัวตัวนี้ ออกทีวีอ
ไอ้เพิ่นขายรถเจ้า
อกทีวีมาแล้ว มันพอมันง่วงไว้อยู่แล้ว
ที่ได้ขายเรายูทูบก็ดี
เอาเบิ่งตัวนี้ครับ ตั้งไว้เท่าใดพ่อเอา
ว่าจากหัวเพิ่นน่ะ
อ๋อ
หัวเพิ่นหัวเพิ่น
เดี๋ยวต่อรองราคากันอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งรอบๆตัวไปก่อนครับพี่น้อง
ตัวนี้จะว่าผิดหวังเอาไปสู้ คนรับประกันให้เลย
พอราคาตั้งเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวบ่ครับ
ครับเหลือตัวเดียวบัตรผมขายเหรอ
ราคาเท่าไหร่พ่อ
จาก 46,000 ก่อนเด้
46,000ครับ ราคาตั้ง
ผมผิดหวังหรอกครับ แต่บริษัทผมบ่กล้าประกันดอก
46,000ครับตัวนี้ สมไว้แล้วบ่พ่อ
สมแล้วครับ
ใส่ตัวใดไว้เนาะพ่อ
นี่แลมโบ ครับต้องลูกที่สอง
สมไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
โอ้เอาจาก ห้องไหนห้อง47ไปเอาแล้วเพิ่น 46
นี่ครับใบส้มเพิ่นครับ
ขายเหรอ
สมหลอดไว้ครับ เรดแลมโบ้ครับ
จาก 30,000หรือได้8,500
กับราคาที่ตั้งไว้46,000เนาะพ่อ
ครับครับ มองขายมันน่ะละ46,000
มองขายเลยนะครับ46,000งัวจากทางอำเภอใดพ่อ
ประการ
จากการพืชผลครับ ราคา ตั้งไว้อยู่46,000ครับสมไว้เรียบร้อยแล้วมีใบรับประกันครับ สมหลอดครับ ความสูงก็อยู่ประมาณ160บวกได้ครับตัวนี้ เบิ่งรอบข้างครับ พอทิ้งเบอร์โทรไปบ่ครับ
ได้ระวงอ่ะ 099
099
294
294
9290
9290คุณพ่อยังครับ
พ่อเฉลิม
คุณพ่อเฉลิมนะครับเจ้าของงัวตัวนี้ครับ กับราคา
46,000
46,000 บาทครับราคาที่ตั้งไว้ครับสมไว้เรียบร้อยมีใบรับประกันครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรติดต่อสอบถามกันได้ครับ เบิ่งรอบๆตัวครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศซื้อขายงัวครับวันนี้ คึกคักอีหลีครับ ที่ตลาดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลครับ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจ ช่องเกษตรกรวันหยุดนำแน่ด้วยครับสิได้คลิปใหม่ๆมาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ